เรื่องของเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเกี่ยวกับอ้อยนะครับอ้อยนี่ถือว่าเป็นที่ฮือฮามาก เพราะว่าอ้อยเนี่ยนะครับการเพาะปลูกอ้อยเนี่ยเป็นเหมือนคนที่ถ้าถ้ามองภาพผ่านๆเฉยๆถ้าไม่เข้าใจในการวิถีชีวิตคนปลูกอ้อยเนี่ยเราก็จะมองว่าอ้อยเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้เนี่ยลำบากมากนะปีหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าอ้อยตัวนี้มีการเพาะปลูกอ้อยไม่ถึงปีกันคืออ้อยสี่เดือนแล้วเอาไปทำพันธุ์กันเดี๋ยวนี้เกษตรกรที่เขาเก่งๆเนี่ยในการเพาะปลูกอ้อยเนี่ยเขาเตรียมการขายต้นพันธุ์กันเนี่ยนะครับคือขายปีละสองรอบขายต้นรอบแรกนี่ก็คือก็คือขายท่อนพันธุ์ก่อนหรือต้นพันธุ์ก่อนนะครับเรื่องที่สองก็คือขาย ลงน้ำตาลเรื่องของเอาความหวานมาทำเรื่องของผลกำไรนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเกี่ยวกับอ้อยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ฮือฮาคือฮาเรียกว่าการกระแสตอบรับเนี่ยคือการฉีดพ่นในอ้อยตอเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับก่อนเข้าสู่วิธีการใช้นะครับอ้อยตอที่เขาเรียกว่าอ้อยตอสองตอสามแล้วเนี่ยมันเหลืองนะครับเหลืองนะครับฉีดอะไรหวานอะไรก็ไม่งามนะครับปรากฏว่าเอาปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีของเรานะครับ เอส เค เก้าเก้า ไปฉีดปรากฏว่านะครับโอ้โหเขียวปีดปาดพุ่งกันนะครับเป็นที่ฮือฮาอย่างกว้างขวางถามว่าอ้อยมีมูลค่าเท่าไหร่ในตลาดในเรื่องของวงการเกษตรเมืองไทยเราหลายแสนล้านบาทครับ มูลค่านะครับนะครับวงการอ้อยเนี่ยนะครับมูลค่าหลายแสนล้านบาทในการแต่ละปีแต่ละปีของพี่น้องเกษตรกรไทยเรามูลค่าในการซื้อขายกันนะครับดังนั้นถามว่าอ้อยราคาเป็นไงชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นราคาที่ใช้ได้เลยทีเดียวราคาที่เขาเรียกว่าน่าลงทุนน่าทำนะครับเพราะถือว่าอ้อยเนี่ยคือพืชเศรษฐกิจเหมาะต่อการทำอุตสาหกรรมการเกษตรในเรื่องของอ้อยผมยืนยันว่าถ้าจะเพาะปลูกอ้อยในการใช้ผลิตภัณฑ์เราให้คุ้มค่าเนี่ยเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าไหมครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีการเพาะปลูกอ้อยเราจะเริ่มอ้อยในเรื่องของอ้อยตั้งแต่ปีแรกเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไปสะดุดอะไรขั้นตอนนะครับข้ามขั้นนะครับเอาเป็นว่าเริ่มตั้งแต่นะครับเอาท่อนพันธุ์มาเลย แน่นอนละการเตรียมดินนี่เป็นเรื่องพื้นฐานที่ท่านต้องไปเตรียมเองอยู่แล้วนะครับ นั้นการเตรียมดินยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดผมก็ฝากนิดนึงครับการเอาปุ๋ยไปฝังในดินเนี่ยอย่าทานโทษนะต้องขออนุญาตพูดตรงๆนะอย่าไปโง่อีกเลยครับพอดันได้แล้ว เพราะอะไรครับการที่เอาปุ๋ยไปฝังในดินเป็นกระสอบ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 เนี่ย นะครับถามว่าเอาเงินไปเรียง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 กันไว้ขนาดนั้นนะนะ ความชื้นนะครับเพราะปุ๋ยมันโดนความชื้นมันก็ไปแล้วครับ ว่ายังไม่ทันโตได้ทันกินเลยมันไปแล้ว นะครับช่วงอะไรครับช่วงเอาไปฝังในดินฝนตกเข้าไปไงครับโอ้โห นี่แหละครับ ถามว่าอะไรมันเกิดขึ้นโอ้โหไม่รู้จะตอบว่าไงดีแต่พ่อค้าปุ๋ยก็บอกว่าไงมันตกอยู่ในดินนะมันไม่ไปไหนหรอกฝังก็มันก็อยู่ในดินนั่นแหละโอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ลงทุนเขาก็พูดได้ถามว่าจะทำยังไงตรงนั้นผมว่าวิธีการแบบนั้นเป็นวิธีการที่ไร้สาระมากๆเลย วิธีการที่ดีที่สุดมันต้องเหมือนกับตอนที่เราหิวข้าวเราพร้อมจะทานเราก็ทานไม่ใช่ไปเอาข้าวไปวางไว้สักสองปีแล้วเดินไอ้สองเดือนแล้วเราค่อยไปทานข้าวมันไม่ใช่มันคนละเรื่องกันนะครับกราบเรียนกันก่อนว่าการฝังดินในการเอาปุ๋ยไปฝังดินก่อนเพาะปลูกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรไทยเหมือนเขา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 หลอกเราอะครับเหมือนเขาบอกว่าเราเป็นคนโง่มันไม่ดีจริงๆนะครับเอาเป็นว่าลองไปถามนักวิชาการที่ไหนนะที่เขามีความเป็นกลางนะครับเขาไม่ได้หลอกขายปุ๋ยเนี่ยถ้าลองไปถามนะครับว่าการเอาปุ๋ยไปฝังในดินเพื่อรอให้อ้อยโตแล้วไปกินปุ๋ยเนี่ยมันมันไม่มีใครเขาทำกันหรอกนะครับเอาละครับเรื่องราวที่ผมพูดต่อจากนี้ไปหลังจากมีการเตรียมท่อนพันธุ์แล้วนะครับวิธีการผสมที่ดีที่สุดในการผสมอัตราส่วนนะครับของสารฟลานอยด์เพื่อเร่งการแตกตา แตกตาเลยครับทำให้อ้อยแตกทุกข้อแตกทุกตาและแตกกอดีเนี่ยนั่นก็คือส่วนของสารฟลานอยด์ฟลานอยด์อัตราส่วนในการที่ผสมน้ำราดหนึ่งซีซีต่อน้ำสิบลิตรหนึ่งซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะผสมน้ำเลยครับผสมน้ำเลยนะครับและถ้าเป็นไปได้ในสิบลิตรนี้ใส่ เอส เค ไปสัก สองถึงสาม ซีซี ใส่ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีไปสัก สองถึงสาม ซีซีนะครับในการผสมเลยในการผสมเลยครับเทลงไปในถังใหญ่เลยครับแล้วเอาพันธุ์อ้อยมากองกองกองเลยครับกองกองกองแล้วทำไงครับลาดเลยครับลาดเลยลาดเลยนะครับเอ่อเหมือนกับสายยางฉีดกันไปเลยอ่าฉีดเลยแล้วทิ้งไว้ครับทิ้งไว้ทิ้งไว้เท่าไหร่ครับหนึ่งคืนนะครับจะเอาลำไปวางตามร่องเลยก็ได้หรือจะเป็นการสับวางก็แล้วแต่เพราะไอ้ตัวอ้อยจะดูดไอ้ตัวสารโฟนอยแล้วดูด เอ็น พี เค เข้าไปแล้วพร้อมแตกพร้อมแตกอ่าไอ้อย่างนี้เป็นเป็นวิธีที่เขาเรียกว่าถูกต้องเลยถูกต้องเลยลองทำดูเลยครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยยืนยันการันตีว่ามันสุดยอดจริงๆเพราะอะไรครับมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดมันจะเป็นการเร่งการงอกถ้าเร่งการงอกเร่งการแตกกอตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยขบวนการของอ้อยนะถ้าแตกกอดีและพุ่งดีเนี่ยนะครับและได้ได้อาหารครบถ้วนเนี่ยรับรองครับรับรองชีวิตเราประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเมื่อมีการเพาะปลูกไปแล้วอ้อยเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆข้าวเหมือนกันครับเราต้องเร่งให้อาหารครับเร่งให้อาหารเร่งให้อาหารทางมันมีสองทางคือหว่านปุ๋ยนะครับหว่านปุ๋ยชนิดเม็ดหรือโรยปุ๋ยเนี่ยก็เรียกว่าโรยปุ๋ยก็ได้ฮะวงการเกษตรเขาเรียกว่าโรยปุ๋ยหรือสาดปุ๋ยกันไปนะฮะอดีตนะฮะอดีตเป็นอย่างนั้นแต่ของเรานะครับยืนยันว่าการหว่านการสาดมันไร้สาระเรายืนยันอย่างนั้นนะเป็นการพร้อมที่จะทำให้พืชได้ปุ๋ยทันทีเนี่ยคือการฉีดพ่น นั้นเอาปุ๋ยของเราเนี่ยผสมน้ำเลยครับอัตราส่วน ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรปุ๋ยเลยนะครับปุ๋ยและใส่ฟลานอยด์ไปสักสามซีซีสำหรับอ้อย จะต่างจากการที่ฟังเรื่องข้าวนะครับที่ฟังเรื่องข้าวเมื่อเมื่อเมื่อเบรกที่แล้วอย่าอย่ามาฟังเรื่องอ้อยนะเพราะคนละเรื่องกันนะครับนั้นใส่อ้อยเนี่ยมันต้องเร่งเร่งหนักเลยเร่งเร่งเร่งตั้งแต่แรกเลยมันจะต่างจากข้าวข้าวเร่งโตอย่างเดียวแต่อ้อยเร่งการขยาย ขยายหนักแล้วก็ใช้เรื่องของปริมาณของปุ๋ยเยอะนะครับเราก็ใช้อัตราส่วนที่มาตรฐานเลยยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรเลยนะครับแล้วก็ผสมอะไรครับผสมในส่วนของฟาวนอยเข้าไปนะครับฟาวนอยสักสามซีซีนะครับสามถึงอย่าให้เกินสี่นะครับอัตราส่วนในส่วนของน้ำเท่ากันนะครับยี่สิบห้าลิตรนี่แหละครับขั้นนี้ฉีดพ่นบางๆครับเป็นละอองฉีดบางๆนะอย่าฉีดจุ่มอย่าฉีดแช่อย่าฉีดว่ากลัวปุ๋ยไม่เข้าอย่าฉีดว่ากลัวปุ๋ยนะครับ ต้นอ้อยไม่ได้ปุ๋ยไม่ต้องคิดเรื่องแบบนี้เพราะว่าปากทางใบมันเป็นล้านๆปาก พืชอ้าปากเรามองไม่เห็นอยู่แล้วครับเพราะอะไรปากพืชมันเล็กมากไอ้ละอองที่มองไม่เห็นนั้นมันเข้าไปแล้วพอเข้าไปแล้วมันสังเคราะห์แสงมันปรุงอาหารอาหารที่มาจากอะไรครับ เอ็น พี เค ที่เราส่งพร้อมเสิร์ฟไม่ต้องไปวิ่งหาข้างล่างกันแล้วนะครับงานนี้ก็สามารถเร่งการเจริญเติบโตปี๊ดปาดเลยนะครับดังนั้นเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยครับการฉีดอ้อยในช่วงของยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนเนี่ยท่านฉีดเลยครับครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่สองเนี่ยจะค่อนข้างจะลำบากแล้วเพราะเดือนที่สองอ้อยจะเริ่มสูงนะครับสูงก็ฉีดนั้นต้องใช้เรื่องของขบวนการที่เดินเร็วหรือสายปั๊มถ้าถ้าเป็นเกษตรกรที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือเขาก็ใส่ท้ายรถไถใช่ไหมครับผสมสองลิตรแล้วก็วิ่งเป็นแบบเออเป็นแบบตัวตัวพุ่งออกมานะครับเป็นเป็นคล้ายๆปั๊มดันแรงดันออกมานี่ก็ถือว่ามันจะประหยัดแรงงานในการฉีดพ่น ตรงนี้ก็อัตราส่วนในครั้งที่สองนะครับก็เหมือนกับครั้งที่หนึ่งเลยนะฮะแต่ครั้งที่สามส่วนใหญ่มีปัญหา มีปัญหายังไงครับเพราะว่าอ้อยมันสูงนะครับของเราเนี่ยสองสามเดือนนี่สูงเคียงคอแล้วสูงเคียงคอทำยังไงเออประเด็นมันมาอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะฉีดแบบสำหรับแรงดันโปรยครับแรงดันโปรยแรงดันแรงๆปั๊มครับแป้งปั๊มใช้ปั๊มครับปั๊มวิ่งนะครับปั๊มสูงเลยฉีดครั้งที่สามนะครับครั้งที่สามถามว่าถ้าครั้งที่สี่ทำไงโอ้โหปัญหาเกิดแล้วครับงานนี้นะครับเพราะอ้อยสูงท่วมหัวและปัญหาเกิดแล้ว ปัญหาเกิดในช่วงที่สี่เนี่ยนะครับในครั้งที่สี่เนี่ยครับก็คือเรื่องของขบวนการทำไงครับเราฉีดกันเดือนละครั้งหนึ่งเดือนยี่สิบวันครั้งครั้งที่สองและครั้งที่สาม เพราะครั้งที่สี่เราจะฉีดกันได้สี่ครั้งนะครับแต่ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเนี่ยขบวนการมันเป็นยังไงขบวนการถ้าอ้อยนะครับพื้นที่ของท่านเป็นระบบน้ำหยดโอ้โหถือว่าสุดยอดไปก็ใช้ระบบน้ำหยดเลยครับแรงดันน้ำหยดเข้าไปนะครับก็ถือว่าเป็นการหยดเลยอ้อยก็จะแตกกอดีจะพุ่งดีมีน้ำหยดด้วยนะบางพื้นที่การใช้การทำปัญหาเรื่องของการใช้ระบบน้ำหยดเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของปัญหาต้านภัยแล้งแล้วก็ทำให้พืชเนี่ยสามารถได้อาหารกินตลอดเวลาเพราะเราผสมอาหารในเรื่องของทางน้ำไปให้พืชแล้วพืชก็สามารถมีปุ๋ยกินได้ตลอดเวลานี่แหละครับนี่คือการให้กับปุ๋ยนั้นถามว่า เอ็น พี เค ครบเรื่องความหวานการเจริญเติบโตการมีภูมิต้านทานไวรัสต่างๆป้องกันแมลงเรื่องหนอนที่จะมาเจาะต่างๆไม่มีเลยมีน้อยมากจะว่าไม่มีเหมือนก็เหมือนกับแหมจะขายของเกินไปเอาว่าไม่มีก็แล้วกันนะครับช่วงนี้ยืนยันว่ามันเป็นอย่างนั้นเลยทีเดียวสำหรับโปรโมชั่น เอส พี Organic ก็ถือว่า สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับหนึ่งขวด หนึ่งพันเก้าร้อย สองขวด สองพัน นะครับถามว่าคุ้มไหมผมบอกคุ้มนะฮะถ้าจบเดือนนี้เขาก็ปรับไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ปกติแล้วโอ้ถ้าเราไม่โทรตอนนี้เราก็เสียใจกันแย่แล้วครับงานนี้นะครับโปรเนี่ยแบบนี้เราต้องรีบเลยต้องรีบไขว่คว้าถ้าไม่ไขว่คว้านี่เราจะไม่มีโอกาสเลยนะครับถามว่าอ้อยประสบความสำเร็จขนาดไหนเราเชื่อว่าสิ่งที่เราผ่านมาในรอบปีนะครับทุกแปลงที่เราไปทำมาประสบความสำเร็จหมดทั้งความหวานนะครับความหวานก็สูงมากนะครับได้ค่าความหวานเพิ่มได้ปริมาณการแตกกอได้ได้ต้นเพิ่มได้น้ำหนักเพิ่มโหเพิ่มหมดเลยนะครับถามว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่สภาพตรงที่ว่าขบวนการนะครับขบวนการเตรียมดินนะครับดินสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับกระบวนการการน้ำดีนิดหนึ่งนะครับแต่เราพอจะสรุปคร่าวๆได้ว่าโตมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าที่เป็นอยู่ แล้วลดต้นทุนลงอย่างน่าใจหายเลยอย่างน่าใจหายเลยเพราะหนึ่งขวดเนี่ยฉีดพ่นได้สิบห้าไร่ นะฮะนี่สำคัญมากดังนั้นไร่อ้อยส่วนใหญ่ไร่สองกระสอบ ในการใช้ปุ๋ยนั่นถามว่าหนึ่งกระสอบกับโอ้โหไร่ละร้อยบาทนี่มันมันต่างกันนะฮะวันนี้ก็อยากจะกลับเรียนว่าสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับได้ข้อมูลวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าวก็ดีเรื่องของอ้อยก็ดีนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องของอะไรครับเทปหน้าเรามาพูดเรื่องของยางพารากับปาล์มกันนะครับสำหรับแฟนรายการที่ติดตามมานะครับแล้วค่อยไปพืชสวนนะครับเราจะให้ข้อมูลเรื่องของการใช้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อย่างถูกต้องด้วยนะครับสำหรับรายการของเราเนี่ยผมอยากจะให้มันเป็นรายการที่มีประโยชน์นะครับเข้าถึงสำหรับท่านใดที่อดใจรอไม่ไหวสำหรับรอฟังรายการก็เข้าไปทางอะไรครับทาง YouTube พิมพ์ว่าปุ๋ยน้ำอินทรีย์ เอส เค เก้าเก้า เกี่ยวเคสผู้ใช้ต่างๆฟังเสียงจริงตัวจริงเสียงจริงของพี่น้องเกษตรกรไปฟังเลยครับว่าเขาใช้ที่ไหนใช้อย่างไรเกี่ยวกับพืชอะไรลองไปดูนะครับหรือเข้ามาที่ Facebook นะครับปุ๋ยน้ำอินทรีย์ เอส เค นะครับและ เอส พี Organic นะนะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดไฟล์ภาพแล้วก็สามารถดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆไป นำสู่กระบวนการใช้ที่ถูกต้องได้เลยนะครับสำหรับเรื่องราววันนี้ก็คงจะฝากทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับฝากเรื่องของงานวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนในงานฉลองครบรอบวันเกิดหนึ่งปีของบริษัทด้วยกันละกันนะครับก็ติดตามข่าวสารให้ดีว่าเราจะจัดกันที่ไหนและเราจะมีการ กิจกรรมร่วมกันอย่างไรก็ขอฝากไว้ว่าให้ติดตามข่าวสารให้ดีแล้วกันสำหรับวันนี้รายการหมดหมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วสำหรับแฟนรายการนะครับติดตามได้ในวันและเวลาดังกล่าวนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นวัตกรรมการเกษตรให้อาหารพืชทางใบเพื่อเพิ่มพูนรายได้เกษตรกรอยู่ดีกินดีเสริมสร้างฐานะให้มั่นคงด้วยปุ๋ย